อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้เป็นส่วนลำตัวนะคะ ที่เป็นของปู่อือลือนะคะ ใครมาขอแล้วก็ได้โชคลาภนะคะค่ะ
เข้ามาข้างใน
เย็นมาก
เย็นสงบนิ่งมากเลยอ่ะ
เหมือนเราอยู่ด้านใต้บาดาลนะคะ
เออ
ส่วนทางนี้มันมีพ่อท่านหนึ่งผ่าตัดสมอง ท่านก็นำพระปางนาคปกองค์นี้มาถวายนะคะ
อ๋อ
ก็ใช้สายบุญหนึ่งท่านนะคะสะพายขึ้นมา ตรงนี้นะคะเป็นที่เขาเรียกกันจะเป็นหัวใจนาคานะคะ
เข้าในถ้ำนาคาอันแรกเลยความเย็นทุกคนต้องรู้สึกก่อนนะฮะมันเกิดเกิดความเย็นเกิดความสงบในจิตใจนะฮะ
เราจะไปที่จุดชมวิวต่อนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทริปสายมูของ Delicious Ken นะครับจังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงนะครับมีจุดสำคัญต้องมาให้ครบสามที่นะครับตอนเช้านะครับเราไปที่ศาลปู่ลือครับเพื่อขอให้เปิดทางนะครับขอพรไปถ้ำนาคาครับให้สำเร็จครับขึ้นลงให้ปลอดภัยครับหลังจากนั้นเราก็ต้องไปถ้ำนาคาถูกไหมพี่
ใช่ค่ะ
ครับครับแล้วขอพรกับท่านครับปู่ลือท่านจะให้พรนั้นสำเร็จนะครับนี่คือที่
เกาะดอนโพค่ะ
เกาะดอนโพนั่นเองนะครับเรื่องที่ขอกันมากที่สุดฮิตที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการงานนะครับต้องการให้ยอดขายปังนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือการขายที่ดินนะครับก็เหมาะกับการขอพรที่นี่เหมือนกันครับ นี่ครับเรากำลังจะทำพิธีของเราแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วที่ผมต้องถวายปู่อือลือในวันนี้นะครับแล้วเราจะจุดธูปและมีบายศรี เดี๋ยวจะเริ่มพิธีกันแล้วครับ